สาม
อ่ะก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีนักเรียนทุกท่าน วันนี้อาจารย์จะมาสอนการคูณแม่เก้า การคูณแม่เก้า เก้าคูณหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปด เก้าคูณสามเท่ากับยี่สิบเจ็ด เก้าคูณสี่เท่ากับสามสิบหก เก้าคูณห้าเท่ากับสี่สิบห้า เก้าคูณหกเท่ากับห้าสิบสี่ เก้าคูณเจ็ดเท่ากับหกสิบสาม เก้าคูณแปดเท่ากับเจ็ดสิบสอง เก้าคูณเก้าเท่ากับแปดสิบเอ็ด เก้าคูณสิบเท่ากับเก้าสิบ เก้าคูณสิบเอ็ดเท่ากับเก้าสิบเก้า เก้าคูณสิบสองเท่ากับร้อยแปด อย่างนี้เราจำไม่ค่อยจะได้กัน เราเลยใช้นิ้วทั้งสิบนิ้วมาในการในในการจำครั้งนี้ นิ้วแรกคือนิ้วโป้งเก้าหนึ่งเก้า เก้าสองสิบแปด มีหนึ่งกับแปดฝั่งนี้ เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่สามสิบหก เก้าห้าสี่สิบห้า เก้าหกห้าสิบสี่ เก้าเจ็ดหกสิบสาม เก้าแปดเจ็ดสิบสอง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด เก้าสิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้า เก้าสิบสองเป็นร้อยแปด จบในการเทคนิคการคูณครับ